สวัสดีครับผม เจอเจอกันตอนเช้าๆนะครับพี่น้องอยู่ที่ค่ายนะครับ ไม่ได้ไปต่อนกเมื่อวานนี้ก็วันอาทิตย์ ไปทำโอนะครับผมทำงานนะครับพี่น้องครับ ได้ยินข่าวคนหมานอีกแล้ววันนี้ครับเมื่อวานเนี่ย ไปคนเดียว นะครับเดี๋ยวไปชม นะครับ หมานมากี่แต้มเดี๋ยวไปชมครับผม ลุงรัตสวัสดีครับผม เป็นไงเนาะเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เมื่อวานนี้ไปแอบไปคนเดียว
ก็ ออกไปหาครึ่งวัน
หมายหมายเดิมใช่ไหมลุง
ใช่ลองไปดูครึ่งวัน
หมายเดิมแล้ว ข้าวข้าวเหลือง
ข้าวเริ่มเริ่มเหลืองแล้วตรงนั้นแหละ
ลุงเอาตัวไหนไปเมื่อวาน
ว่าเอาไอ้หอมไปมันก็ หอมก็เล่นไม่เต็มที่อะ
นะ
ยังไงไม่รู้
ได้กี่แต้ม
ได้มาสี่
เล่นไม่เต็มที่นะได้มาสี่
เออหลุดหลุดไปหนึ่ง
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน ออกออกไปออกไปครึ่งวัน
เล่นไม่เต็มที่นะครับพี่น้องเนี่ยได้มาสี่เอาไปดูนกใหม่นะครับ
มันลักษณะไอ้หอมมันยัง เหมือนมันจะถ่ายด้วยแล้ว
เหมือนมันจะถ่ายใช่ไหมลุง
เหมือนมันจะถ่ายมีขนหลุดอยู่
มันเป็นยังไง
พอนกเข้ามาพวกมันไม่เล่น
อืม
แต่ขึ้นไปนี่ก็เรียกนกมาทุกนั่นแหละแต่นกเข้ามาไม่เล่น
ครับ ครับ สไตล์ออก
โอ้มันถ้ามันเล่นเล่นนะโอ้ โดดมาแหละนกเข้ามาใกล้อย่างเงี้ยไม่คูไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับสไตล์เดิมสไตล์เดิมใช่ไหมลุง
เอ อ สไตล์เดิมมัน
เอา
มันจะไม่เล่น นกเข้ามาแล้วไม่เล่นไม่กลัวนะแต่ยืนเฉย
ยืนเฉย
ไม่คู
โอ้ไม่ทำ
คูยกเดียวสองยกเงี้ย
ไม่ทำอะไรเลยสนิบปงสดิกปีกก็ไม่นั่นเลย
อืม นั่นแหละไม่กระดิกหรือว่ากลัวเขาก็ไม่ใช่นะ
โอ้อ้าว
เขาเป็นนกยังไงก็ไม่รู้
ครับเดี๋ยวไปดูเฉลย
คูได้เต็มที่ก็สองยก
นอกนั้นก็หยุดเลย
เออคูสักสองยกเนี่ยสองยกใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ก็ไม่เล่นเลยพอนั้นนกยืดเยื้อไม่เอา เจ้าหอมเขามันเป็นยังไงไม่รู้
ช่าง ไม่รู้เป็นเพื่อนกันเลยตอนนี้
เออ
เอาครับผมไปดูนกเฉลยครับ
อืม
นะครับ ดูนกเฉลยลุง เหมือนเดิมแหละนะครับนี่ มี เอฟ ซี มาหาก็ให้ไปฟรีๆก็มีนะครับถ้ามาหาที่ค่าย แต่ว่า นี่ครับเมื่อวานเนี่ย ผมคัดขึ้นกับกรงคือกรงนี้เป็นกรงไอ เป็นกรงที่ใหม่ๆนะลุงเนาะ
นกใหม่ๆว่า
กรงใหม่ๆพักไว้กรงใหม่ๆ
พัก พักนี้ก่อน
ครับกรงนั้นไล่เอาตัวดุออกไปแล้วครับผม ก็เริ่มดีแล้วเนาะลุงเนาะ
เริ่มเริ่มดีแล้วค่อยเต้กำลังจะขึ้น
ชุดนั้นนะ ครับเหลือของเก่าเหลืออยู่สองตัว
สองตัว
ของใหม่มาอีกแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ของเก่าอีกตัวก็คูเสียงกลางคูอยู่เมื่อวานไล่ตีพวกใหม่ๆเนี่ย
เออ
กลัวมันจะจิกขนหลุดเหมือนกัน
อืม
ถ้ามันจิกเนี่ยจะแยกออกเลยแหละไอ้ตัวที่ตีเขาวานเนี่ย
ครับ
ทีนี้บังเอิญตัวใหม่มามันคูเลย
ตัวไหนครูลุง
นั่นตัวขาปอกขาสีส้มมาใส่ไว้อ่ะอืมมันเป็นรู้ว่ามันเป็นสีนก
ขาสีส้มอะนะ อื ม
ตัวนี้เสียงกลางดูคูหนา
โอ้แต่ว่าชุดแต่ว่า แต่ว่าชุดนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะลุงเนาะ
เนี่ยคูหนาไอ้ตัวนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะลุงเนาะ
มีตัวนั้นแหละเล็กกว่าเพื่อนเลย จับดูตัวมันเล็กกว่าเพื่อนเนี่ย
ตัวตัวตัวนั่นเลยไหม
ปอกปอกสีส้มมันอ่ะ
ตัวสีส้มใช่ไหมตัวสีส้มนะที่ครูอ่ะ
ใช่ใช่ คูเนี่ยใช่ตัวสีส้มเนี่ยืเขากงรวมคูเลยได้มา
อ ม
มีคารมหน่อยๆ
โอ้ปอกขาสีแดงปอกปอกขาสีแดงนี่จังนะลุงนะ
มีติบ มีติบหน่อยๆสีแดงนี่ก็เสียงเสียงกลางๆนั่นแหละ
สีแดง เสียงกลางๆใช่ไหมตัวเนี้ย
เออเสียงกลางๆก็เสียงไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็จะกลางกลางลงๆนั่นแหละ
แล้วไอ้สีขาวเตี้ยๆเลยสีแดงไปอะลุง
อ๋อนั่นนั่นตัวนั้นตัวนั้นเสียงดีเลย ได้ยินเสียงทุกตัววานเนี้ย
กำลังจะถ่ายขนเนี่ยเนี่ยนี่นะครับไอ้ปอกขาสีขาวเนี่ยครับพี่น้อง
ใช่ใช่ขนหลุดขนหลุดเยอะปอกขาที่ขาวนั่นขาเตี้ยปุ๊กเลยขาใหญ่
ขาเตี้ยปุ๊ก
อืมแต่เสียงดีด้วย
ขาเตี้ยอยู่
เสียงดี ตัวนี้นะที่ถ่ายมาให้ดูที่ว่ามันคุมนกต่อเราเลย
อื
นี่มันคุมนกต่อเราเลยตัวนี้
ม ขนาดปีกคือถี่ดีแต่ลุง
ถีบเลย
ถี่ยิบเลยเนาะ
ใช่แล้วเสียงดีเลย
โอ้อยากมีกรง
เสียงใช้ได้เลยตัวนี้
คัด อยากมีกรงคัดขึ้นจังเลยเนี่ยเนี่ย
อืมตัวนี้เสียงโอเค ได้ยินทุกตัวเสียงวานเนี่ย
อืม
ตบตัวตบหลุดนี้ครูอ่างคำหนึ่ง
มีมีมีตบหลุดอีกนะลุง
มีตบหลุดวานเลยตบ แล้วกำลังจะเดินไปเอาแล้วเอ้ามันนกไปไหนแล้ว <laughs> หลุดออกไปบินไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว บินไปเกาะไฟฟ้าข้างๆกันเลยแหละมันงง
โอ้นกนกสี่ตัวที่ลุงได้มาว่าเนี่ย สวยว่ะลุง
สวยๆทั้งนั้นเลย
สวย สวยกว่าชุดที่เราคัดขึ้นนะนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าพวกนั้นมันเป็นนกอ่างเฉย
เออนั่นเป็นนกอ่าง
ๆแล้วพวกนี้มีอะไรไหมลุงมีมีตัวไหนที่
ไม่มีตัวหนึ่งอ่ะไอตัวปอกขาวคิดว่าทีแรกว่าฟังว่ามันมาอยู่เส้นบนนู้นว่ามันเป็นอ่างแต่มาพอเราเข้าเชิงจริงๆแล้วไม่ไม่มีอ่างให้ฟังอืมไม่มี
ไม่มีใช่ไหม แต่ว่าไอ้ปอกขาเหลืองตัวนี้
ปอกขาเหลือง
โอ้นกใช้ได้ครับผมนกนกชุดนี้ใช้ได้เลยครับ
ตัวนั้นเสียงปอกขาเหลืองแล้วเสียงจะออกใหญ่ๆหน่อย
สี่ตัวเนี่ย แกโทรหาผมเมื่อวาน
ใหญ่เหมือนกันแต่ว่ามันใหญ่เนิบๆ กลางๆนั่นแหละมันไปอยู่ประมาณกลางนั่นแหละเสียงมันอ่ะตีไปกลางเลยมันแต่เสียงเนิบๆนกเนิบๆอยู่ อืม สีขาวนั่นไอ้ขนคุมขาดีใช่ไหม
ขนคุมขาดีลุงผมว่าขนมันคุมขาดีมัน
เออ คุมขาเลยอ่ะ
ครับลักษณะ
เตี้ย
ไอ้ปีกปีกมันหล่นเฉยๆนะครับสนับปีกเนี่ยทีนะเนี่ย
ปีกมันหล่นมันหล่นมันหล่นมันหลุด
ครับสนับปีกทีเลยนะ
มันหลุด
กับไอ้ปอกขาปอกขาแดงก็โอ้สวยครับผมนกนกสวยเลยสี่ตัวเนี่ย
โอ้ยพอ ติด ติดขนหลุดซะเลยนะตัวเนี้ย
ครับ ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ปอกขาเหลืองเนี่ยยิ่งตัวใหญ่เลย
คนไปถ่ายขนเยอะ ตัวใหญ่ใช่
ตัวใหญ่เลยในเนี่ย
ตัวใหญ่บอกกันเหลืองตัวใหญ่
เนี่ยครับปอกขาเหลืองเนี่ยตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เนี่ยต่อได้คอนเดียวที่ที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่สมอนไปลุ้นนะ
อ๋อ
คอนเดียวกันเลย
ดาราดาราพี่ลม
เออไปก็ลองใส่เล่นๆอยู่สิเอ้ามีนกนี่หว่า
ดาราพี่ลม อืม
ที่ว่าใส่แล้วทางนู้นมันจะมาไงมีเสียงขันมันเป็นมันเป็นบ้านเขาจริงๆอะพอใส่ปุ๊บมันอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
แต่ แต่ดวงตาที่ผมชอบผมชอบไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ ไอ้ปอกขาสีแดงอ่า
ไอ้สีแดงของพี่แดงใช่ไหม
ขนาดปีก็ดี
หลับปีก็ดีหลับสีแดงเนี่ย
โอ้สี่ตัวนี้ได้หมดลุง
ติดไวตัวนี้ติดไวนี่
สี่ตัวสี่ตัวนี้
ตัวแรกวานตัวแรกเลย
หน้าชำนะครับผม
แรกเลยได้ยินเสียงด้วย
หน้าชำ
เสียงกลางลงลงหน่อยๆตัวนั้นไม่ใหญ่เท่าไหร่
ปอกปอกขา
แต่เป็นแต่เป็นเสียงเล็กกว่าเขาแหละ
ปอกขาสีเหลืองเป็นไงลุง
สีเหลือง ปอกขาสีเหลืองนั่นเสียงมัน เสียงออกกลางๆเนี่ยแหละแต่ว่ามันช้าๆหน่อย
อืม
ช้าๆนิดนึง
สีส้มเหรอลุงสีส้ม
สีส้มนี่เสียงโอ้โหกังวานเลยเสียงพลอยหอมเลย
อ๋อไอ้สีส้มที่ครูใช่ไหมเมื่อวานน่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นไอ้ต้นนั่นเสียงกลางเหมือนกัน
เนอะ
เสียงกลางกันจะมีคารมหน่อยๆนะตัวนั้นนะ
สีขาวเหรอครับ
สีขาวนั่นแหละตัวนั้นเสียงดี
อืม
เสียงเสียงกังวานกวยหอมอีก
สีแดง
อ่าสีแดง สีแดงเสียงเสียงกลางลง
เสียงกลางลง
อืมปิดเร็ว
อืมนี่นะครับ
กลางลงพอได้ยินเสียงนกเราขันบินข้ามปึ๊ดมาเลย
ได้สี่แต้มนะไม่ใช่ธรรมดานะครึ่งวันนะ นี่ลุงที่ผมว่าไอ้ปอกขาสีขาวเออสนับปีกมันทีดีไง
เตี้ยเตี้ยเตี้ยปึ๊กเลย เตี้ยเตี้ยขายังใหญ่ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยปอกขาตัวนั้นใส่แน่นเปี้ยเลยนะ <laughs> ไม่ขยับเลยอ่ะขามันใหญ่
แต่ว่านกมันเพิ่งจะถ่ายเนาะ
เพิ่งจะถ่ายกำลังถ่าย
มึงจะถ่ายมันจะมันจะแซมอะไรแหละมันจะ
อ่า
ขึ้นนั่นแหละขนมันก็เคยหลุดมันไม่เป็นไรหรอกครับขนน่ะหลุด
ใช่ มันเต็มไม่หลุดเดี๋ยวเมื่อขึ้น
เดี๋ยวขึ้นใหม่
แป๊บเดียวทิ้งยิ่งหลุดเงี้ยมันยิ่งขึ้นไว
นะครับ มีหกตัวนะครับกรงนี้หกหกตัว
สร้อยก็หนาด้วยนะ สร้อยก็หนาด้วยนะ อีตัวที่อยู่ในกรงนี่เก่ามันก็เสียงกลางโอ้โห้ไล่ตีตัวที่ชุดชุดมาใหม่เนี่ย
โอ ครับ
ขึ้นหลังตีเขาเลยเห็นก็ยังนั่นอยู่ไง
นะครับโอ้ชุดนี้สวยครับพี่น้อง สวยกว่าพวกผมคัดขึ้น
สวยนกนี่สวยแต่นั่นคัดอ่างเฉยๆหรอก
นะครับ อืม เออนั้นคัดอ่างมันคูอ่างก็เลยคัดขึ้นนะครับ ชุดนี้สวยเลย
เห็นไหมตีนไอไอตัวปอกสีแดงอะ
สี่ตัว สี่ตัวห้าตัว
ตีนตีนมันเล็กเห็นไหมนิ้วมันเล็ก ยังกระนกตัวเมีย แต่ไม่ใช่ตัวเมียหรอก
มันมันไม่ใช่ตัวเมียหรอกลุง
โอ้มันไม่ใช่ตัวเมียดุยิบหายเลยบินเข้าบินออก
ไม่ใช่ตัวเมียสักตัว ครับ
ลุงใส่ ใส่อยู่ปลายไม้ มันเข้าใส่กลางต้นไม้แล้วมันอยู่ในบ้านเขามันยื่นมาไง
ครับ
แล้วก็มันก็บินเข้าบินออกบินเข้าเป็นสิบเที่ยวอ่ะ โดดเข้าโดดออกโดดเข้าไม่ยอมเหยียบ
นี่นะครับผม
ไม่ยอมจะเหยียบ
นกมัน
ที่ลุงไปสลับคอนใหม่ไงมันเลยเหยียบ
โอ
ขยับพะเนียดให้ม่ เหยียบเลย
มีแต่ตัวสวยๆครับสี่ตัว นกสายทุ่งนานะครับผมพี่น้อง สายทุ่งนาบางเลน โอ้ตัวนี้สีติวไม้เลยนะลุงเนี่ย
อืม
ไอตัวปอกขาสีแดงเนี่ยที่ลุงว่าเสียง
ใช่ใช่
หองๆเนี่ย
ตัวนั้นเขากำลังหว่านหว่านข้าวใหม่อีกฝั่งหนึ่งกำลังเหลือง เนี่ยแข้งแตกตลอดนะดูดิ
ตัวนี้นะ
อ่าแข้งมันแตกตลอดนะ จับดูไหม
จับดูเลยลุง จับจับดูหน่อยจับดูหน่อย
เออแข้ง แข้งมันแตกตลอดเลย
ครับจับจับดูหน่อย
มันจะไม่แตกอยู่ขาหนึ่งเกล็ดเดียวเอง
ขอขอดู เออขอขอดูหน่อย โอ้ไอสีมันสวยดีไหม
เกล็ดเดียวที่ไม่แตก
สีมันแปลกๆดี สีมันแปลกๆดี
ไม่ไม่ไม่คนเออเบาๆ
ขนหลุดขนหลุด เบาๆ นะครับดูแข้ง
นี่ไงแข้งเขาแตกไม่ไม่ไม่แตกอยู่แค่เกล็ดเดียว เนี่ยไม่แตกอยู่แค่เกล็ดกลางใช่ไหม
อื
หรือมันแตกเรามองไม่เห็นเนี่ยมันติดขี้โคลนป่ะ
ม ติดขี้โคลน
เออไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตลอด
แข้ง
นี่ ฝั่งนี้แตกตลอด
อืม
ตลอดขึ้นไปทั้งแข้งเลย
อ
เห็นไหมื
มแต่ตัดอันนี้แข้งแตก
อีนี่ไม่แตกแค่มันมีขัดแค่เกล็ดเดียวเห็นไหม
ครับ
เกล็ดเดียวสองเกล็ด
ไหนลุง
เนี่ยเกล็ดเดียวมั้ง เนี่ยตรงเนี้ย มันแตกแค่ไม่แตกเกล็ดนี้ป่ะ หรือแตก แตกนะเนาะ มันมันติดขี้โคลน
นี่แต่แต่แต่มันติดขี้โคลน
เออมันติดขี้โคลนลุงมองไม่เห็นว่ามันว่ามันขัดอยู่อยู่แข้งไอ้แค่เกล็ดนี้ไม่เกล็ดไม่แตกหมดแตกหมด
อืม ขัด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 
แตก ขัดขัด
ขัดเกียรเดียว
ขัดเกล็ดหนึ่งเนาะ
ขัดเกียรเดียว
เกล็ดนี้
ครับขัดเกียรนี้
นี่แตกยาวตลอดเลย
อืม
เนี่ย
ไม่ใช่ตัวเมียลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมาคู่เลย
ไม่ใช่ตัวเมียใช่มันอุ้มอยู่
มันมาคู่เลย
มันมาอุ้ม
แต่ไอตัวเมียตัวเมียบินออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเมียบินออก
ครับ
เมียบินอยู่ต้นหนึ่ง
โอ
ตัวเมียอยู่ต้นนี้ตัวนี้เข้าเลยเคยลงลงมาตีอยู่เส้นบนนะมาจากเส้นบน
้แข้งแตก แข้งแตก
ตี
นะครับ
ดิ่งลงมาจากเส้นบนเลยนะ ลงมาหานี่นี่เขาหลุดดิ มันหลุดดำปี
ฉีกด้วยลุง
ดำปีเลย
ฉีก ดำปีเลยฉีกด้วยลุง วืดไหม นกไอ้แถวบางเลนแถวนี้ พวกผมไม่ได้เก็บนะครับพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ปื๊ด
ไม่ปื๊ดใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เก็บเลยมีแต่ให้ เอฟ ซี ไปตัวละร้อย
อืมไม่ปื๊ดอยู่
เออปื๊ดอยู่ อืม ไม่ได้เก็บนะครับมีแต่ให้
ไม่ได้เก็บ
เอฟซีไป
จะให้เข้าไปนกดีๆหลายตัวนะให้ให้ตีโรด
นะครับ ให้ เอฟ ซี ไปหมดนะครับพี่น้องอยากเก็บไว้อยู่ เก็บไว้เพื่อจะดูว่ามันจะเป็นต่อหรือเปล่านี่แหละครับ
มีตัว อืม
มันพอใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ไม่เคยเก็บเลยแถบนู้นนก
ครับ
ตัวนกเราเยอะแล้วก็เลยไม่อยากเก็บ
ครับคัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ดีมีแต่นกดีๆเยอะนะให้ เอฟ ซี ไปหมด
เราก็ไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะลุงเนาะก็เหมือนที่เราต่อมาได้แล้วเราคัด
ใช่
คัดอ่างคัดขึ้นนั่นแหละ
แต่ แต่ชุดเนี้ยห้าตัวได้ยินเสียงหมดเลยอีกตัวหนึ่งไม่ได้ยินเสียงนะนี่ตัวหนึ่ง
อืม ครับ ชัดเจนนะเสียงชัดเจนแต่คารมไปวัดเอาเนาะลุงเนาะ
ชัดเจน ในวัด
ไม่ใช่ว่าคารมเนี่ยมันจะออกง่ายๆนะครับผม
ใช่ใช่จะมีติดหน่อยหน่อยหนึ่งมี
ครับ ครับ
มีขัดมีมีหนุนอยู่สองตัว
อืม
ตัวสุดท้ายก็ไอ้แข้งขาวนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละได้ยินอยู่
เอา แบ่งไหมลุงเนี่ยชุดเนี้ย
เออ
แบ่งไหม
เอฟ ซี เอฟ ซี เอาก็แบ่ง
เออไทย เอฟ ซี ถามมานะครับ
เออก็แบ่งหรือจะเก็บไว้ให้นั่นเขาเขาก็จะเอาอยู่
ชุดนี้ เออหรือก็ก็แล้วแต่นะครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตัวเมียไงอยากจะให้ตัวเมียส่งให้แกด้วย
ครับแต่ท่านไหนที่ท่านไหน
แกก็บอกว่าต้องการอยู่หลายตัว
ชมชิป
แต่ใครเอาอ่อนก็ได้แหละ
แล้วเออแล้วอยากได้ไปทำนะครับพี่น้องเพราะว่านก
เออ
มันต่อได้แล้วก็มันสวยนะครับลองลองเอาไปดูตัวละหนึ่งร้อยบาท
ใช่
นะครับตัวนึงหนึ่งร้อยบาทค่าส่งท่านก็ส่งเองแต่ชุดนี้มัน ใช้ได้นะครับผมชุดนี้ปอกขานี่จะไม่เอาออกเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
จะไปถึงท่านแล้วค่อยว่ากันค่อยเอาออก
เออออกเอาเอง
นะครับได้หมดนะครับหกตัวนี้ได้หมด
ได้หมด
นะครับแต่ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องวัดดูนะลุงเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นนกเฉลย
ครับนกใหม่นะครับนกใหม่
ใส่ตัวนึงก็เสียงจ้าบเลยนอนเนี่ยที่ใส่ปลอกขาวไว้น่ะนะโหชอบเสียงจริง
นะครับ เออ ครับ โอ้
นกยังเริ่มยังเริ่มจะดุแล้วแหละเริ่มจะถ่ายเต็มกันแล้ว
ไปแอบ ไปแอบเอาคนเดียวนกเป็นไงลุงนกจากมันร้อนร้อนมาเนี่ย นก
รู้ตอนนี้รู้สึกว่ามันรู้สึกมันจะเริ่มคึกกันตีตะไลแป๊บแป๊บแป๊บแล้วนะ
นกป่า
เริ่มตีตะไล
นกใช่ไหมครับ
เริ่มคึกแล้ว
แสดงว่ามันติดฝนกับมันถ่ายด้วยแล้วนะลุงเนาะ
อ่า มีตัวที่สุดท้ายที่ว่าไม่ไม่เหยียบเนี่ยไอ้หอมไม่ทำนั่นน่ะนั่นตัวนั้นก็เสียงใหญ่
อืม นะครับ
แต่ว่า มันไม่ยอมโดดไฟหอมไม่ยอมคู
ครับ
เข้าไปแล้วต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้ เข้าไปหาใกล้ๆเลย
เสียดายนะลุงเนาะ
หอมไม่คูก็เดินออก
ถ้ามันถ้ามันเร่งถ้ามันเร่งสักหน่อย
โอ้ไม่เหลือ
ลุงว่าได้เยอะกว่านี้อีก
ใช่
กับตัวที่มันติดแล้วหลุดอ่ะ
ใช่
โอ
ไอ้นั่น้ลุงลุงลงปัดชานปัดหักไงมันโดดง่ายไง
ครับสายหมานนะครับลุงรัฐแกขยันนะครับผมขยันเดิน
ปัก ชานหักแล้วเหยียบมันเหยียบปลายหน่อยตีไม่เต็มตัวเท่าไหร่
นะครับ
มันติดแล้วแหละแต่ว่ามันดิ้นหลุดยังไงไม่รู้ ครึ่งตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กำลังจะเดินไปเอาเอ้านกบินออกไปอยู่ฝั่งนี้แล้ว
แกขยันเดินแกขยันแทง นะครับโอ้ผมอยากมีกรงคัดขึ้นอยากมีพื้นที่ เป็นสวนเป็นอะไรเนี่ยโอ้ผม คัดขึ้นหมดเลยแหละ คัดขึ้นหมดเอาข้าวเปลือกยัดไว้ยัดไว้ยัดไว้
นี่มันอยู่กรงรวมมันจะนั่นมันจิกกันมั่งอะไรมั่งมั้ง
เออ
แต่ก็ถ้าไม่อยู่กรงรวมนะโอ้จะสวยหมดเลยเนี่ย
โอ้ ไอ้แข้งแตกนี่ก็ถือว่าก็ประมาณหายากแล้วกันนะครับผม
หายากหายาก
ครับ
นกแข้งแตกตลอดหมดทั้งสองขาเลย
เออ
มีขัดอยู่อันเดียว
ใช้ได้ใช้ได้ครับผมสี่ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ถ้ามีพื้นที่ผมเอาขึ้นกรงหมดนะสี่ตัวเนี่ยผมชอบ วัดดูชอบวัดนกใหม่ดู นะครับ
ไอ้นั่นก็เจ๋วไม่เจ๋วครู ใส่กรงไว้หน่อยเดียวครูแล้ว
เออ
แป๊บเดียวสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
ไอ้สีส้มใช่ไหมลุง
ใช่
อืม นี่ไอ้สีส้มเนี่ยครูอยู่ในกรงนะครับเมื่อวานเนี่ยไอ้ปวกขาสีส้ม
ได้มาใส่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงแหละก็ครูแล้ว
ครับ นะครับเอา สำหรับท่านไหนสนใจนะครับก็แอดไลน์มาคุยกับผมนะครับ
ไอ้ลูกก็เริ่ม
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสองสี่ ห้าศูนย์หกแปดนะครับผม
เริ่มสวยแล้ว
แอดไลน์มาคุยก็ได้เผื่อ นั่นก็โทรมานะครับเผื่อ
เดี๋ยวจะดูมด
อยากได้ นะครับเอานกใหม่ๆไปชำดู นะครับ สายทุ่งนา
เริ่มมีมดขึ้นอีกแล้ว
นะครับสายทุ่งนาสาย บางเลนนครถม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผม นกไอ เฉลยที่มาใหม่นะครับ ท่านไหน สนใจอยากจะเอาไปชำดู นะครับก็ติดต่อผมมานะครับเช้าเช้ามาก็นี่แหละครับกิจวัตรประจำเช้า เข้ามาดูนกนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ไปต่อนกกับลุงรัต นะครับมีพอดีผมติดงานนะครับทำงาน อยู่ประมาณครึ่งวัน นะครับเลยไม่ได้ไปนะครับลุงรัตไปเอา มาคนเดียวสี่ตัวหมานไม่หมานสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ เจ้าหอม ทำงานแล้ว นะครับนะยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า ช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้เช้านี้ ผมขอลาไปก่อนกับลุงรัตครับ ไปทำงานก่อนครับ ลุงครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ